ผู้เห็นอยู่ย่อมไม่เห็น อยากทราบพระสูตรหมายถึงให้แม่อธิบายพระสูตรใช่ไหม ถ้าแม่อธิบายพระสูตรนะผู้เห็นอยู่ย่อมไม่เห็นก็คือว่า เราถึงแม้เราจะมาเจอคำสอนพระพุทธเจ้าในปัจจุบันก็ตาม เรามาเจอคนที่บอกสอนธรรมะก็ตามเรามาเจอคนเดินมรรคก็ตาม เราไม่ได้มีศรัทธาในคำสอน เราไม่ได้เดินตามคำสอนเราไม่ได้อย่างลงมั่นในคำสอนนั่นเองคือผู้เห็นอยู่ย่อมไม่เห็น ถึงแม้ธรรมะจะอยู่ใกล้ตัวก็ตามหรือภิกขุที่เดินตามพระพุทธเจ้าแม้ตามอยู่ข้างหลังข้างหลังจับชายสังฆาติอยู่เนี่ยแต่ถ้าเธอไม่เห็นว่านี่คือทางหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้เธอก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นภิกขุ นะคะนั่นคือลักษณะของผู้ที่เห็นอยู่ย่อมไม่เห็น ผู้ที่เห็นอยู่ย่อมเห็นในที่นี้คือผู้ที่ ได้มาเจอคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วมีศรัทธาอย่างลงมั่นแล้วปฏิบัติตามคำสอนด้วยความเคารพศรัทธาด้วยความเป็นผู้ว่าง่าย นะคะด้วยความที่ เลื่อมใสในคำสอนพระพุทธเจ้าถึงที่สุดโดยส่วนเดียวอันนี้คือผู้ที่เห็นอยู่นะคะแต่ถ้าผู้ไม่เห็นอยู่เราไปพูดคำสอนพระพุทธเจ้าให้เขาฟังเขาจะเห็นว่าคำนั้นเป็นถ้อยคำชั่ว เขาจะเห็นว่ามาพูดอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องไปไกลๆไม่อยากฟังนะคะ ผู้ที่ยังหลงในกามมากเวลาเราไปพูดคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าไม่อยากคุยด้วย คำนี้มันไม่สร้างความจรรโลงใจให้เขาเขาจะชอบพูดเรื่องกามไม่ชอบฟังเรื่องสงบ อันนี้คือผู้ที่เห็นอยู่ย่อมไม่เห็นนะคะ แม่อาร์ตพูดตอบคำถามประวิตรเมื่อกี้เนี่ยแม่อาร์ตมั่นใจว่าไม่ต่ำกว่า10พระสูตรนะคะรวมอยู่ในสิ่งที่แม่อาร์ตตอบเมื่อสักครู่ นะคะสามารถ ดูได้เลยว่าจริงๆถ้าคนเดินมรรคมาจนถึงที่สุดหรือเดินมรรคมาจนถึงอยู่ในเนื้อในหนังของเราแล้วเนี่ย พระสูตรคือธรรมะพระสูตรคือธรรมชาติ ที่อยู่ในตัวเรานั่นเอง นะคะอยู่กับเราตลอดเวลาด้วยนะคะเราใช้จนมันเนียนสนิทกับตัวเราแล้วเนี่ย คำพูดอาจจะไม่ได้ตรงไม่ใช่ exactly word นั้นแต่มันอยู่ในเนื้อหนังมันคือธรรมชาติที่อยู่กับตัวเรา นะคะเพราะฉะนั้น ตอบคำถามเมื่อสักครู่คือผู้เห็นอยู่ย่อมไม่เห็นก็คือผู้ที่มาเจอคำสอนแล้วไม่ศรัทธาแล้วไม่เดินตามคำสอนนั่นเอง